สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้ภาษาอังกฤษกันนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้าห้าค่ะ ในหน้านี้นะคะ จะเป็นเรื่องของการเรียนรู้การเติมตัว s หลังสิ่งที่มีมากกว่าหนึ่งหน่วยขึ้นไปนะคะเด็กๆ อย่างภาพแรกนะคะ เด็กๆเป็นภาพอะไรคะ
ภาพมือค่ะ
ตรงนี้อะไรคะเด็กๆอ้าวมีมือและมีแขนนะคะ
แขนค่ะ
เด็กๆยังจำคำศัพท์ได้ไหมคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่แปลว่าแขน
อ๋อ อาร์มค่ะ
เก่งมากเลยนะคะ เด็กๆดูนะคะ แขนมีกี่ข้างคะ
ในภาพมีหนึ่งข้างค่ะ
ในภาพมีแขนหนึ่งข้าง เดี๋ยวเด็กๆอ่านคำตามครูนะคะ One
One
arm
arm.
One arm ก็แปลว่า แขนหนึ่งข้างค่ะเด็กๆ ถ้าแขนมีข้างเดียวนะคะ เราก็ไม่ต้องเติม s ข้างหลังคำว่า arm ค่ะ ต่อไปภาพอะไรคะเด็กๆ
แขนสองข้างค่ะ
ภาพแขนสองข้างนะคะ หรือเด็กอ่านคำตามครูค่ะ Two
Two
arms
arms.
ยังจำได้ไหมคะ Two แปลว่าอะไรคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ
สองค่ะ
arms เอ๊ะทำไมเติม s ข้างหลังด้วย
เพราะว่ามีแขนสองข้างค่ะ
เก่งมากเลยนะคะ Two arms ก็คือ แขนสองข้างค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆคัดคำศัพท์ตามรอยประนะคะ เมื่อเด็กๆคัดคำศัพท์เสร็จแล้ว ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามค่ะ เดี๋ยวคุณนุชจะเขียนให้เด็กๆดูหนึ่งตัวนะคะ
ตัวแรกนะคะเป็นตัว O
ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ เราจะเขียนสองบรรทัดนะคะเด็กๆ ส่วนตัวพิมพ์เล็ก เราจะเขียนแค่หนึ่งบรรทัดค่ะ นี่เป็นภาพแบบฝึกหัดที่ทำสำเร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงาม แล้วก็เขียนตามรอยประให้สวยนะคะเด็กๆ แล้วก็ฝึกทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ